วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบริเวณแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ และปรับภูมิทัศน์วัดบึงพลาญชัยพระอารามหลวง เนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยมีนายนพดลจอมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี ณ วัดบึงพลาญชัยพระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สาม กรกฎาคม เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที ดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมเสวนา อัตลักษณ์การเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนท้องถิ่น ร่วมแก้ไขปัญหาประเทศ ร่วมกับผู้แทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสี่ภาค ณ แกรนด์ไดมอนด์ บอลรูม อาคาร เอ็มพีเรียม ฟอรัม ชั้นสอง เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมพบปะประชาชน โครงการสาธารณสุขสัมพันธ์ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนวัดเวฬุวัน จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สี่ กรกฎาคม เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สาธิตกฤตลักษณ์ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล และพิธีถวายพระพรชัย เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้า น้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โดยมีนายนพดลจอมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีณ วัดบึงพลาญชัยพระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา แปดนาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีบวงสรวงและถวายราชสดุดี พระบรมราชานุสรณ์ รัชกาลที่ หก งานชุมนุมลูกเสือท้องถิ่นแห่งชาติครั้งที่ หก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี ณ ค่ายลูกเสือมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีพลีกรรม ตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี ณ สระชัยมงคล วัดบึงพลาญชัยพระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีเปิดงานชุมนุมลูกเสือท้องถิ่นแห่งชาติครั้งที่ หก ซึ่งเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเป็นเจ้าภาพ จัดเปิดงานชุมนุมลูกเสือท้องถิ่นแห่งชาติครั้งที่ หก ระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อถวายความจงรักภักดี และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ค่ายลูกเสือมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ ห้า กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ออกเยี่ยมผู้สูงวัยโครงการสวัสดีประชากรอาวุโสประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณแม่เสงี่ยมกอศักดิ์อายุ เก้าสิบ ปี ชุมชนวัดเหนือ วันที่ หก กรกฎาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีชุมนุมรอบกองไฟ งานชุมนุมลูกเสือท้องถิ่นแห่งชาติครั้งที่ หก ณ ค่ายลูกเสือมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ เจ็ด กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สาธิตกฤตลักษณ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล ถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามกุฏ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ในโอกาสที่ทรงพระผนวดครบรอบ สองร้อย ปี ณ ศาลาบุญเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาชั้นหนึ่ง วัดมิ่งเมือง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบนาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีปิดงานชุมนุมลูกเสือท้องถิ่นแห่งชาติครั้งที่ หก ระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายนพดลจอมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี ณ ค่ายลูกเสือมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธี เสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ พระอุโบสถ วัดบึงพลานชัยพระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ แปด กรกฎาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรม ความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติงาน หลักสูตรทักษะการสื่อสาร และประสานงานที่สร้างสรรค์ และภาพลักษณ์ของความเป็นมืออาชีพของบุคลากร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น สาม สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ในเวลาเดียวกัน นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีณ พระอุโบสถวัดบึงพลานชัยพระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดให้การต้อนรับพลเอกปรีชา ตุลยสุวรรณ ฝ่ายเสนาธิการ พลเอกเชษฐา ฐานะจาโร อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และอดีตผู้บัญชาการทหารบกและคณะ พร้อมเยี่ยมชมและรับฟังการบรรยายณ หอโหวตร้อยเอ็ด วันที่ สิบ กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง ร่วมพบปะผู้สูงอายุ ตามโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ประจำเดือนกรกฎาคม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศศินชั้นหนึ่ง ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม เวลา เจ็ดนาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สาธิตกฤตลักษณ์ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ถวายสักการะเนื่องในวันที่ระลึกวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีณ หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจง แนวทางการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติ การเร่งรัด การดำเนินการป้องกันปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด ระยะเร่งด่วน สาม เดือน หนึ่ง มิถุนายน ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น สาม สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมคณะทำงานพิจารณากลั่นกรอง โครงการและแบบแปลนเบื้องต้นครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องเพทาย โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น จังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม เวลา เจ็ดนาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สาธิตกฤตลักษณ์ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อไปเก็บรักษาไว้ที่กระทรวงมหาดไทย เพื่อใช้ ประกอบพิธี งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ บริเวณพระอุโบสถ วัดบึงพลานชัย พระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบห้า กรกฎาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมเวทีเสวนา การจัดการความรู้สุขภาวะชุมชนเมืองเกินร้อยที่ร้อยเอ็ด เพื่อจัดการความรู้นวัตกรรม การบริการสาธารณะของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ ห้องคอนเวนชั่นฮอลล์ โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น จังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา เก้านาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการอบรมโครงการสร้างเสริมสุขภาพเด็กวัยเรียน ด้วยวัคซีน สร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้น สาม อาคารพุทธชยันตี โรงเรียน เทศบาลวัดเหนือจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พร้อมร่วมพบปะชี้แนะแนวทางการทำงานให้กับตัวแทนพี่น้องประชาชนทั้ง ยี่สิบ ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น สาม สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมพบปะประชาชนโครงการสาธารณสุขสัมพันธ์ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนวัดราษฎรอุทิศเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม เวลา สิบนาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมทำบุญทอดผ้าป่า สร้างรั้ววัดถวายวัดสระแก้ว ทั้งนี้เพื่อสนับสนุนโครงการปรับปรุงหนองสระแก้ว ให้เป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่สำหรับพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ณ วัดสระแก้ว อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที จังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนำโดยนายอนุรักษ์จุรีมาศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง พรรคชาติไทยพัฒนา พร้อมด้วยดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เนื่องในโอกาสเดินทางมาปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมเยี่ยมชมหอโหวตร้อยเอ็ด ณ หอโหวตร้อยเอ็ดทาวเวอร์ และลงพื้นที่ตรวจความคืบหน้าการก่อสร้างเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดแห่งใหม่ ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมงานประเพณีสืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานในพิธีณบริเวณลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเวลา เก้านาฬิกาดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดอบรมโครงการพัฒนาการรักษาความสะอาดในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนท่านครเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบนาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู การดำเนินโครงการก่อสร้างบ้านมั่นคงเพื่อผู้ยากไร้ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีณห้องประชุมศศินชั้นหนึ่งศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นประธานเปิดสนามเด็กเล่นโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดโดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุมและเปิดงานในครั้งนี้ณโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคมเวลา เก้านาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมเวทีประชุมเชิงปฏิบัติการระดับภาค ภาคประชาสังคมเพื่อบรรยายพิเศษเรื่องการจัดบริการสาธารณะและบทบาทภาครัฐในการหนุนเสริมของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดโดยมีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในครั้งนี้ณห้องประชุมประดับเงินโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นจังหวัดร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หอโหวตร้อยเอ็ดเกมครั้งที่สองโดยมีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมณห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้นห้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเวลา เก้านาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขาวนำโดยคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขาวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีพร้อมกับผู้นำชุมชน สิบสอง ชุมชนในพื้นที่กว่า แปดสิบ คนเข้าศึกษาดูงานเรื่องการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ณ ห้องประชุมสะสิมชั้นสอง ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ในเวลาเดียวกัน ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการอบรม โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง ร่วมโครงการในครั้งนี้ณห้องประชุมวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีเปิดโครงการ อบรมพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ข้าราชการ นักการเมือง นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีณวัดบึงพลานชัยพระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาธิตกฤตลักษณ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีถวายภัตตราหารพระราชทานแด่สามเณร โครงการบรรพชาสามเณรร้อยเอ็ดรูป เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีถวายราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อคณะอนุกรรมาธิการท้องถิ่น เทศบาลนคร เทศบาลเมือง เทศบาลตำบลและเงินอุดหนุนที่จัดสรรให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ณ ห้องประชุม ซี บี สี่ศูนย์สอง อาคารรัฐสภากรุงเทพมหานคร วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สาธิตกฤตลักษณ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการส่วนเกี่ยวข้องเพื่อเป็นการขานรับนโยบายของรัฐบาล ว่าด้วยการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้นสาม ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยเอ็ดรวมใจเทิดไทยมหาราชาปีที่สอง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด